หมายสองกับหมายสี่พร้อมหรือยังยกมือให้สัญญาณให้ดูหน่อยครับสองกับสี่พร้อมหรือยัง
โอเค พร้อมนะครับ three นับเป็นอังกฤษด้วยกัน
เข้าที่ก่อนครับเข้าที่
three four five เอาไม่ใช่เราเล่น three two one go
มาแล้วครับผมสีชมพูมาแล้วครับผมตอนนี้สีชมพูนำแล้วครับตอนนี้ ระวังไม้เสียบกันด้วยครับผม มาแล้วครับผมสีชมพูนำโด่งแล้วครับผม สีเสื้อสกายจะรับไม้ต่อครับ ไปแล้วครับสีชมพู สีเสื้อสกายสู้ๆ สี ดูนะครับจับผู้ชนะด้วยครับจับผู้ชนะด้วยสีม่วงรับไม้มาแล้วสองสีอย่าล้มสองสีตู้ตู้ สีม่วงสีเหลืองแล้วก็สีแสดนะครับผมระวังระวังระวัง
อ่านะครับ
ไม่เป็นไรนะครับ
สุดยอดนะครับ